พี่น้องป้องปายสวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนสวัสดีพี่น้องป้องปายโอ้ยทักทายกันในช่วงเก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าดิพี่น้องบ่แม่น บ่แม่นแต่เช้า หกโมงตีห้าได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยยายบล ได้หลักเลยเลียเกียเกียลุกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย ที่นอนมันเก็บลุกเดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง ลุกแล้วก็เศร้าใส่โทรศัพท์ โทรศัพท์นี่เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้มันเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตเลยเนาะ มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเราเด้พี่น้อง การสื่อสารนู่นนี่นั่นมันจะมาจาก โทรศัพท์นี่ รู้จักเบิดอยากรู้อีหยังสากกระเบือยันเรือรบ รู้ฮอดเรื่องในมุมของคน เป็นหยังคือว่ารู้ว่าติ มันแฉกันนั่นแหละมันด่ากันแฉกันมันประจานกันนั่นแหละ ผู้นั้นบ่ถือกับผู้นี้ผู้นี้บ่มักผู้นั้น เก่ามาแฉเอามาด่ามาว่าลงโซเชียลอืม เขาก็เปิดโทรศัพท์โทรศัพท์บาดนี้ มันก็เป็นสาธารณะเดี๋ยวนี้คนเปิดแบบสาธารณะ ผู้ใดโพสต์หยังมันก็เห็นเบิดตัวพี่น้อง อืม รู้เรื่องดีเรื่องบ่ดีรู้เบิดรู้สุบอนสุอย่างสุแนว เก้าโมงพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่ง โอ้แม่กาแฟจนว่า เย็นติดโต๊ะติดเตียงกินบ่ได้ดอก เอ้ยแต่หกโมงเช้า กินอันนี้ล่ะห้องท้อง ต้องสิลงไป เอาเข้าไมโครเวฟเวฟเอาดอก คุณผัว ห่วง ย่านเฮาบ่กิน เอาขึ้นมาตั้งไว้ให้แล้วก็บอกเฮา ลูกกินก่อนจังนอนต่อโอ้ยผู้ใดว่าลูกขึ้นกินแล้วมันสินอนได้เนาะ คันลูกกินแล้วก็มีแต่ลูกทนตัว เดี๋ยวบอกก็เออแดงเกียวอืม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 มันจะเออเออแล้วแล้วก็ มาจับหน้าจับหลังหอมหน้าหอมหลังแล้วก็ไป งาน มื้ออื่นวันเสาร์ก็สิได้อยู่เบิดมื้อเลยนอนเกลียเกลียเลีย ลีหลากลีเลียน้ำกันจนสวยอยู่คันแต่ว่าวันธรรมดาจั่งซี้เราต้องไปขับรถพี่น้อง ไปขับรถแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้า โอ้ยอันนี้ก็ลักใส่แต่ยาให้เฮา เอาเม็ด เอาเม็ดวิตามินซี เอาเม็ดวิตามินซีใส่แล้วก็เอา ยาแก้ปวด เม็ดขาวฟองฟูใส่น้ำแล้วยายบลรู้จักนี่รสชาติแบบนี้ กินแต่มันมันกินบ่ได้ ยายบลกินยากมันคือโซดาคือผงชูรสใส่น้ำอ่ะพี่น้อง มันบ่ได้คือโซดาผงละลายน้ำอ่ะ ตาบวม แอบกินยาแก้แพ้กับยาแก้ปวด กัน สังเกตเบิ่งลูกพี่น้อง ถ้าช่วงใดยายบลบ่มีแห้งนี่ ช่วงใดยายบลกินยา กินยาพารากินยาแก้ปวดยาไมเกรน กินยาแก้แพ้แพ้อากาศ ยายบลสิ ตาบวมมึงบวมบวมค่ะอีหลีพี่น้องบวมแบบบวมบวมจนจิมองอีหยังบ่เห็นน่ะ ถ้าอีบนบ่เป็นอีหยัง กินได้นอนหลับธรรมดาเนาะ หน้าตามันก็จะ สดใส อยากแต่งเนื้อแต่งตัวอยาก ทาแป้งแต่งตัวสันเด้ ว่าคันบ่อยู่ดีมีแห้งนั่นบ่พี่น้องเอ้ย <coughs> หน้าก็บ่ล้าง <coughs> หน้าก็บ่ล้าง แป้งก็บ่ทาคันบ่ คันบ่บ่แห้งอ่ะนะ ลงไปข้างล่างอยู่เก้าโมงแล้วบัดนี้ ยายบนสี หดดอกไม้จักน้อยก่อนพี่น้อง ยายบนสีหด หดดอกไม้มันนั่น มันเป็นดอกให้ได้ชื่นชมอีกแล้วพี่น้องแล้วเบิ่ง มันเป็นดอกให้ได้ชื่นชมอีกแล้วนี่ดอกอันนี้เห็นบ่ มันโอ้นี่รอบที่สามแล้วเด้นี่พี่น้องรอบที่สามแล้ว แล้วมื้อนี้นั่น นี่บนตัด <coughs> ยายบลตัดไอ้ กิ่งที่มันเป็นดอกออกมันก็แตก แตกหน่อขึ้นมาจากเงามันมาอีกพี่น้อง มันปงขึ้นมาใหม่ มันปงขึ้นมาใหม่ สิได้ตัดกิ่งแก่มันออกอีกอยู่ให้มันแบบว่า ให้เขาได้ ให้เขาได้เห็น แท่งนอขึ้นมาใหม่นี่แหมพี่น้องกำลังแตก ดูอันนี้ อันนี้ก็ตัดให้มันเป็นนอขึ้นมาใหม่นี่บนจิขยายไว้ ก็บ่รู้ว่าฮอด ฮอดยามมันจะได้ นั่นบ่ยามหิมะลงมันสิยังบ่พ่อใหญ่เราสิเบิ่งให้บ่นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวยายบนหดต้นไม้กันยายบนสิลงไปข้างล่างพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง <coughs> หดแล้วแล้ว <coughs> หดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยายบนกับไอ้ ดอกมันเบิดแล้วตัดออก ตัดออกแล้วเขาก็ ถนอมกิ่งเก่ามันไว้เดี๋ยวมันก็จะแตกแหนงขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะเอาแหนงมันอะ เอาแหนงมันมา มาช่ำไหมนี่พี่น้อง เขาขยายออกได้นะคะนี่เอาแหนงมันออกมาขยายไหม เดี๋ยวยายบุญมีเวลาก่อนยายบุญจะเห็ดพี่น้องจะเห็ด เห็ดแล้วก็จะเอาไปไว้ในห้อง เอาไว้ห้องข้างล่างที่มันมีฮีเตอร์ฮ้อนเวลาหน้าหนาวหิมะลงก็จะได้ แบบ ในความอุ่นอยู่กับคนอืม นี่รุ่นสองรุ่นสามเบิดเลยนี่พี่น้อง เขาตัดออกแล้วมันก็ แตกแหนงแตก ดอกขึ้นมาให้เขาได้เบิ่งอีก กำลังพงดอก ว่าตายเป็นดอกพี่น้องว่าตายก็ได้เบิ่งได้หยังอันนี้ก็กำลังสิเป็นดอกแต่ว่าโอ้โคตรเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย ต้นบักย่างสูงเลยปัญญามันนั่นมันก็สิเอ็นออกไปพุ่นละ พาดลงข้างล่างพุ่นที่ใดบุ เนี่ยอันเนี้ยสามรอบนี่แหละนะพี่น้องเนี่ยสามรอบนี่แหละแต่รอบรอบแรก สวยมากรอบสองก็สวยรอบนี้ก็โอเคแต่ว่ามันก็บ่ดอกดกแบบว่าไม่เห็นใบนะเที่ยวก่อนมันจะแบบ จนบ่เห็นใบอ่ะ แต่อันนี้ก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่ามันรอบรอบที่สามแล้วอันนี้มันรอบที่สามแล้วพี่น้อง รอบ รอบที่สามนี่ถ้าแม่นอ่านั่นบางคนเขาเจ้าก็เอาทิมละพี่น้องเขาเจ้าก็เอาทิมละ เนาะ คนที่มัก ดอกไม้ต้นไม้ก็ ก็จะประมาณนี้ก็มีความสุขกับกับสิ่งเหล่านี้แหละพี่น้องอืม มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้แหละที่เราทำนี่แหละ ตื่นขึ้นมาก็ได้ เห็นดอกไม้ได้เห็น วิวสวยๆได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ก็โอ้โหสุดยอดแล้วล่ะเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเรื่องด้วยที่ว่าสภาพร่างกายของเราอ่ะมันแก่โรยล่าแล้วเออมัน มันถึงวัยที่ เจ็บไข้ได้ป่วยต้องดูแลรักษาแล้วหนนะพี่น้องมันก็ ย่อมมีแน่ในการที่เฮาบ่ค่อยสบายเนาะก็ต้อง พักผ่อนดูแลตัวเองไป สภาพอากาศคือเฮากับมันบ่แม่นเมืองบ้านเฮาพี่น้อง มันก็จะปรับยากแน่คือว่าล่ะ เอาตามนั่นล่ะพี่น้องอย่าบนลงข้างล่างก่อนเด้อ ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะคะสภาพ ตัวเองวันนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็ปวดหัวตาบวมแหละแต่ว่าก็สร้างแล้วล่ะพูดถึงว่าปวดหัวก็ไข้แน่แล้วล่ะแต่ว่าด้วยที่เฮากินยากินหยังเรานอนนอนมันเฮ็ดให้เฮาตาบงตาบวมจังซี่นะพี่น้องอืม ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เป็นห่วงบอกให้ไปหาหมอบอกให้ดูแลนู่นนี่นั่นเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ